คุณผู้ชมครับวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาบุกถึงห้องผ่าตัดศัลยกรรมเพื่อมาดูนวัตกรรมอีกหนึ่งนวัตกรรมที่น่าสนใจ ส่วนนวัตกรรมนี้จะเป็นนวัตกรรมอะไรไปติดตามกันดีกว่าครับ จากปัญหาสู่แนวคิดดีๆที่ต้องการให้ผู้ที่เข้ารับการศัลยกรรมบนใบหน้าได้รับความสะดวกสบาย ไม่ต้องเปียกชื้นกับน้ำจึงเป็นที่มาของการคิดริเริ่มทำนวัตกรรมสำหรับผู้ที่ต้องการศัลยกรรมอย่างเอี้ยมกันน้ำที่มีประโยชน์มากมายครับ เพราะเอี้ยมกันน้ำที่ใช้ในปัจจุบันเป็นเอี้ยมที่ทำให้เกิดปัญหาหลักๆสำหรับผู้ที่ต้องการศัลยกรรมบนใบหน้า นั่นคือการต้องล้างหน้าให้สะอาดก่อนในการศัลยกรรม ซึ่งในการล้างหน้านี้เองที่สร้างปัญหาให้กับเสื้อผ้านั้นต้องเปียกชื้น เนื่องจากเอี้ยมที่ใช้มีช่วงคอที่กว้างมากทำให้น้ำบางส่วนทำให้เสื้อผ้านั้นสามารถเปียกได้ อีกทั้งเมื่อศัลยกรรมเสร็จ การถอดออกบางส่วนของเอี้ยมอาจสัมผัสบนใบหน้า ซึ่งไม่เป็นผลดีแน่ๆ หากเอี้ยมนี้ไม่สะอาดเพียงพอรวมถึงการใช้เพียงแค่ครั้งเดียวแล้วก็ต้องทิ้ง จึงได้ทำการพัฒนาเอี้ยมนี้ให้สามารถกันน้ำได้ด้วย และการกระชับบริเวณช่วงคอที่ไม่ให้เสื้อผ้าโดนน้ำ และที่สำคัญการถอดออกแบบแกะออกจากบริเวณคอได้เลย อีกทั้งยังสามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่อีก เพียงแค่นำไปทำความสะอาด นี่แหละครับสำหรับเอี้ยมกันน้ำที่ทำมาเพื่อตอบโจทย์ในการใช้งานครับ
ประโยชน์ของมันก็คือ คนไข้เนี่ยใส่แล้วชุดที่ที่ที่ล้างหน้าเนี่ยค่ะเวลาล้างหน้ามันไม่เปียกเพราะว่าเราจะทำเพิ่มฟองน้ำตรงบริเวณลำคอไม่ให้มันเป็นกระเปาะซึ่งน้ำมันสามารถไหลได้ง่าย
ให้มันนูนออก
มันนูนออกแล้วมันก็เลยไม่ซึมผ่านเข้าไปเปียกชุดผู้ป่วยอะค่ะประโยชน์ที่เห็นชัดๆ
เราเนี่ยจะทำให้ชุดเนี่ยยาวขึ้นสำหรับคุณหมอนะคะ เพราะชุดเนี้ยสั้นสำหรับคุณหมอเนี่ยต้องยาว แล้วก็คือจะ ตัดแบบนี้แต่ว่าให้ยาวให้เหมาะสำหรับการผ่าตัดใน field ผ่าตัดนะให้คุณหมอใช้ได้อ่ะอ่ะไม่ไม่เลือดเนี่ยไม่ไม่ไม่เปื้อนไม่เปียกชุดที่ทำผ่าตัด แล้วก็ต่อยอดคือเราจะทำชุดเนี่ยให้สำหรับผู้ป่วยที่เป็นเด็ก เพราะว่าให้ให้มีขนาดเล็กลง คือให้หลากให้หลากหลายขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ ใช้สำหรับตัดสำหรับพนักงานเราแบบเวลาล้างเครื่องมือจะได้ชุดเนี่ยค่ะไม่เปียกอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆเนี่ยทุกอย่างที่เราทำมาเนี่ยจริงๆเอ่อ ที่เราเน้นจริงๆก็เพื่อคนไข้อ่าเป็นเป็นจุดหลัก เราก็เน้นตัวคนไข้จะได้รับความสุขสบายไม่อันตรายอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็คือเขาจะได้รับความพอใจกลับไปที่ได้มาใช้บริการของเราค่ะ
ได้ทั้งประโยชน์สะดวกรวมถึงการต่อยอดในอนาคตของนวัตกรรมนี้ที่จะพัฒนาให้สามารถใช้ได้ครอบคลุมและเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานที่มากขึ้นอีกด้วย และนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมดีๆที่ rama vdo ได้ทำให้เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับผู้ที่มาใช้บริการได้เกิดความประทับใจและพึงพอใจมากที่สุดครับ บัณฑิตประทุมตะรามาชาแนลรายงาน